สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกมขายของนะคะนี่คือร้าน W
Welcome to your night shift.
เปิดเตาปิ้งย่าง กดอะไรอีกอะแค่นี้เหรอ
One shawarma, please, and make it quick.
ชา ว่าหนึ่งอัน
I'm all ready for the work.
ใช่ไหม
Yeah, boss text me over
ฉันขอดูกัน
At least I'll get some food for heading home.
Something else?
Really, I already pay 150 and you just shut
จะปิดตู้ทำไม สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า รับอะไรดีคะ พวกเราจะพอไม่รับทานตลอดเลยค่ะ เอาอะไรดี คะ
I work at the gas station nearby.
เอา อ๋อ เอา แพ นเค้กใช่ไหมคะ
Give me one shawarma, extra sauce.
เดี๋ยวเราแพนเค้กให้ ค่ะ
Sure thing, 100.
แพนเค้กไม่ใส่ไก่นะ ฉันจะใส่ ไก่ก็ไปใส่ชาวาน่าออกไปสิ ตามฉันมาทำไม ใส่ถั่ว ถั่ว
Here you go.
นี่รับแล้วเลย
Man, better than our vending machine.
มันคือเห็ด กินได้ไหมเนี่ย เห็ด เปิดทำไม กี้ ปัง เฮ้ยน่ากลัว โอ้สวัสดีค่ะ สวยทำไมลูกค้าหน้าแก่จังคะ
Great, thanks.
อุ๊ย สวยสิ ไม่ต้องแดกค่ะ ไม่ต้องแดกค่ะ ปิดไว้ค่ะไม่ต้องแดกค่ะ ไม่ต้องแดกค่ะ ไม่ต้องแดกค่ะ เดี๋ยวก็เทคก็ขึ้นมาอีกค่ะ ไม่ต้องแดกค่ะ
Here's your order.
อุ๊ย
Delicious as always.
เฮ้ยก้อนเห็ดจะขึ้นไหมเนี่ยอีเห็ดค่ะ เห็ดหมึกดำ ก้อนเห็ดหมึกดำ น่ากลัวก้อนเห็ดหมึกดำ ตัวเฉย
No grill.
อันนี้แก่เกินได้ แก่เกินไม่ได้เพื่อน ดูเพื่อนมันแก่เกินจะกินได้ไงเนี่ย ฉันออกไปเช็คให้นะ ไม่ต้องหรอกทุกคน ไม่เป็นไรไม่ต้องออกไปเช็คก็ได้ไม่เป็นไร อย่าแอคค่าเลย ไปเลยนะ มันมีตัวต้อนรับตายอยู่ด้วยนะ
About the window, unbelievable.
ดูก้อนเห็ด ก้อนเห็ด มันไม่โตขึ้นเลยฉันจะเดี๋ยวเห็นไหมเด็กมันเยอะเลย อ้าวคุณไปเล่นโคลนมาเหรอคะ
Don't drill it.
ลูกค้า คะคุณไปเล่นโคลนมาเหรอ
I like Always
ลูกค้าไปเล่นโคลน
Quoted in my face has been dark all day.
แม่ฉันเล่นเลย อาจารย์ ไฮ ไฮ มีอะไร สวัสดี เอ๊ะ ได้เหรอ ฮะ เปิดประตูสิ จะเป็น150คุณคะตอนนี้ทางร้านเกิดไฟไหม้ค่ะ ต้องออกจากร้านอย่างเร็วนะคะ ค่ะเกิดไฟไหม้ค่ะ อ้าว ชิบหายแล้ว เพื่อนออก เปิดไฟที่
Make it fast. No onion.
Sure, 150.
ดูสิ ว่าไม่มี ออก